ช่อใหญ่ช่อยาว ดีมากเลยสมบูรณ์มากเลยนะคะ เงาะต้นนี้นะคะเราก็ใส่ เราทำได้ป๊อบปี้วิถีชนบท สวัสดีค่ะคลิปนี้นะคะ เราก็จะพาเพื่อนๆมาชมเงาะนะคะ เดี๋ยวไปชมเงาะของเรากันนะคะว่า เงาะของเราออกดอกหรือยังนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ และนี่คือต้นเงาะของเราปีนี้นะคะ เพื่อนๆทุกคนเห็นดอกไหมคะ เต็มคาราเบลเลยนะคะ ดอกเงาะของเราปีนี้นะคะ FC ค่ะรอกินเงาะอินทรีย์ของเราได้เลยนะคะ
บางคนบางท่านนะคะก็บอกว่าเฮ้ยเอ็งปลูกเงาะอินทรีย์น่ะใส่แต่ขี้วัวอย่างเงี้ยไม่ได้กินหรอก เราก็นะคะอดทนนะคะอดทนบำรุงดินนะคะ ใส่ขี้วัวลงไปนะคะให้ดินดีดินสมบูรณ์นะคะเมื่อดินดีดินสมบูรณ์ปลูกอย่างไรเงาะเราก็ได้กินนะคะ เขาจะมีความสมบูรณ์ทั้งทางดินนะคะแล้วพอเขาแตกยอดแตกกิ่งก้านสาขาแล้วเขาจะมีภูมิต้านทานในตัวเขานะคะเพื่อนๆดอกเขาก็จะมาเต็มมาสมบูรณ์มากเลยนะคะ สิ่งที่เราทำนี้นะคะก็จะเป็นการลบล้างคำพูดของ ใครๆหลายๆคนได้นะคะว่า ปลูกแบบนี้นะคะสามารถที่ จะทำให้เงาะติดลูกได้เหมือนกันนะคะโดยที่เราไม่ต้อง ใช้สารเคมีมาราดให้บังคับเขาออกดอกนะคะ มันคุ้มค่ากับการรอคอยมากเลยนะคะเพื่อนๆการปลูกแบบอินทรีย์นี้นะคะจะใช้เวลานะคะ1 ปี 2 ปีแรกเนี่ยเขาจะยังไม่เป็นรูปเป็นร่างนะคะหลังจากผ่านปีที่3ที่4ไปหลังจากที่เราบำรุงดินได้ที่แล้วนะคะเงาะเขาก็จะเริ่ม งามมากเลยนะคะเมื่อรากเขาไม่มีปัญหายังไงก็งามนะคะเขาได้กิน สารอาหารที่มาจากขี้วัวที่เป็นธรรมชาติเขาก็จะงามตลอดใช่ไหมคะเพราะว่าขี้วัวเนี่ยจะทำให้ มีสารอาหารให้ต้นเงาะของเราได้กินต่อเนื่องไปนะคะ ด้วยธรรมชาติของผลไม้ชนิดต่างๆนะคะเมื่อถึงฤดูในการออกดอกยังไงเขาก็ออกดอกอยู่แล้วนะคะทีนี้ก็มาอยู่ในกรรมวิธีที่เราจะทำอย่างไรบำรุงอย่างไรเท่านั้นเองนะคะให้เขาติดดอกออกผลนะคะ น้ำก็มีส่วนสำคัญมากเลยนะคะหน้าแล้งอย่างเนี้ยเราก็ต้องรดน้ำนะคะไม่ให้เขาขาดน้ำนะคะถ้าเขาขาดน้ำนะคะต้นเงาะ โรคก็จะตามมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคใบแห้งนะคะ หนอนกินใบนะคะ ก็จะเข้าแทรกทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ น้ำมีส่วนสำคัญมากเลยนะคะ
นี่นะคะฤทธิ์ของปุ๋ยขี้วัวนะคะ ที่เรานำมาใส่นะคะ ใบสมบูรณ์ ดอกเงาะช่อยาวมากเลยนะคะ ออกทุกกิ่งเลยนะคะ นี่เต็มคาราเบลเลย เงาะต้องดกแน่ๆเลยนะคะ ยังไม่บานนะคะต้นนี้เพิ่งออกช่อใหญ่ช่อยาว ดีมากเลยสมบูรณ์มากเลยนะคะ เงาะต้นนี้นะคะ เราก็ใส่ขี้วัวนะคะ ปีละ2ครั้งนะคะ ก็ใส่ก่อนฝนกับปลายฝนนะคะ เราก็ใส่นะคะ ต้นละ2กระสอบแล้วนะคะ เนื่องจากเงาะของเราต้นนี้มีอายุได้4ปีแล้วนะคะ ปีที่แล้วก็ได้กินนะคะ แล้วก็มี FC บางคนนะคะ บางท่านที่ได้กินเงาะของเราด้วยนะคะ ปีนี้เพื่อนๆก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะอัปเดตตอนเงาะออกลูกให้ได้เห็นลูกอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วเราก็จะได้ชิมเงาะไปด้วยกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะขอลาเพื่อนๆไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ